จะเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับ คนที่เป็นลูกนี่ใจฟูแล้วก็น้ำตาซึมเลย จู่ๆคุณพ่อที่ป่วยติดเตียง นอนติดเตียงอยู่ ลุกขึ้นมาเดินครับ โดยเจ้าของคลิปนี้คือคุณตุ๊กตานะครับ คุณตุ๊กตาได้มีการนำคลิปมาโพสต์ลง TikTok ครับ แล้วก็บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก จู่ๆเนี่ยใครจะคิดครับว่าคุณพ่อที่นอนป่วยติดเตียงจะลุกขึ้นมานะครับ ในวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยทำท่าเหมือนอยากจะลุก อยากจะเดินแล้วก็ลุกเดินขึ้นได้จริงๆ ทั้งๆที่ป่วยติดเตียงมาตลอด นะครับ ซึ่ง ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยนะครับ ในโซเชียลใน TikTok เนี่ย คนที่เคยดูแลคนเฒ่าคนแก่หรือว่าดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเขาก็ออกมาสะท้อนอีกแง่มุมหนึ่งเหมือนกันคือ ภาวะแสงสุดท้าย นะแต่คนให้กำลังใจก็มีนะครับ ภาวะแสงสุดท้ายเนี่ยเปรียบเสมือนตอนแรกผมก็ไม่รู้จักนะครับ แต่ก็ไปค้นหาดูจึงทราบว่าเป็นภาวะที่ คนเฒ่าคนแก่นะครับที่ป่วยติดเตียงหรือว่าชราภาพเนี่ย ท่านมีเรี่ยวแรงขึ้นมาในช่วงสุดท้ายก่อนที่ท่านจะจากไป นะครับ โดยคุณตุ๊กตาเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปนี้นะครับลงบน TikTok อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าคุณพ่อเขาเนี่ยลุกขึ้นเดินนะครับ มีการบอกเล่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ เซอร์ไพรส์มากวันนี้ดีใจสุดๆ อยู่ๆพ่อก็มีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมาเดินได้เอง เหมือนไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงเลย ทั้งประหลาดใจทั้งดีใจทั้งตื่นเต้น อยากบอกว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตุ๊กตาดูแลพ่อมา หลังจากที่พ่อป่วยหนัก เป็นทั้งเบาหวาน ความดัน หัวใจ ไขมันสูง เส้นเลือดสมองตีบ สโตรก จนเข้า ICU มา 3-4 รอบ เนื่องจากมีภาวะไตวายเฉียบพลันและเลือดเป็นกรด น้ำตาลในเลือดสูงกว่า 400 เกลือแร่ในร่างกายแปรปรวน ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ติดเชื้อในปอด แต่คุณพ่อเนี่ยก็ผ่านพ้นวิกฤตมา และได้รับการรักษาควบคู่กับการทานยาตามคำสั่ง ภายใต้การดูแลของคุณหมอมาโดยตลอด จนคุณพ่อค่อยๆฟื้นตัวและดีขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งเพื่อนอ้ำอธิชาติ นะครับฝากน้ำสมุนไพรมาก็คือคุณอ้ำอธิชาตินั่นแหละ นะครับฝากน้ำสมุนไพรมาให้พ่อได้ลองทานพ่อทานได้ไม่กี่วันและวันนี้เจอพ่อเดินมาก็ตกใจและงงมาก พอมาเปิดกล้องวงจรปิดดูและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือสิ่งดีๆที่ลูกคนหนึ่งดีใจที่สุดที่ได้เห็นพ่อกลับมามีเรี่ยวแรงขึ้นอีกครั้ง มันทำให้ตุ๊กตายิ้มได้นะก็คือคุณตุ๊กตาก็ดีใจลองไปดูคลิปครับในกล้องวงจรปิดนะที่จู่ๆคุณตาเนี่ยคุณลุงท่านนี้เนี่ยที่นอนป่วยติดเตียงเนี่ยลุกขึ้นมาครับ นี่ครับ ปาฏิหาริย์จริงๆนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแล้วก็คลิปที่คุณตุ๊กตาลงเนี่ยก็มีคลิปที่คุณพ่อเนี่ยนะครับฝึกเดินด้วยนะดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับอัปเดตบอกเนี่ย เริ่มฝึกพ่อเดินแล้วพ่อดีขึ้นเรื่อยๆความหวังของลูกกำลังใจของลูก แต่ในขณะเดียวกันนะครับในโซเชียลเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงประเด็นภาวะแสงสุดท้ายของผู้ป่วย อันนี้เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะ คือคนที่เขามีประสบการณ์เขาก็ออกมาเตือนหรือว่าออกมาแสดงความเห็นเท่านั้นแต่คนให้กำลังใจก็มีนะครับ โดยบางคนเนี่ยก็บอกในภาวะแสงสุดท้ายเนี่ยมันมีจริงหรือสัญญาณเตือนว่าจะหายก็มีจริงอันนี้จากตัวเราเองนะนอนป่วยอยู่3เดือนปอดติดเชื้ออยู่ดีๆก็อยากจัดห้องลุกขึ้นย้ายเตียงเองย้ายตู้ใบใหญ่คนเดียวเก็บห้องงงมากจู่ๆก็มีแรงขึ้นมาเฉยนะครับเนี่ยครับผมก็บอกตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าภาวะแสงสุดท้ายมันคืออะไรมาเจอกับพ่อตัวเองเหมือนกันพ่อนอนโรงพยาบาลนานมากวันนั้นไปเฝ้าพ่อ พ่อดีขึ้นอยากกินโน่นกินนี่มีแรงคิดว่าจะหายแต่พ้นไปสัก 2-3 วันเนี่ยคุณพ่อก็น็อกไปนะครับหลายคนก็เตือนกังวลเรื่องภาวะแสงสุดท้ายนะครับแต่คนไปให้กำลังใจคุณตุ๊กตาเนี่ยก็เยอะมาก นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็หวังว่าคุณตาเนี่ยจะกลับมาแข็งแรงโดยเร็วนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าหาได้ยากครับที่คนป่วยหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่ป่วยจะกลับมานะครับแข็งแรงได้ไวขนาดนี้หลายคนอาจจะถามบอกน้ำสมุนไพรอะไรวะอยากรู้ใช่ไหมลองไปคอมเมนต์ถามนะครับใน TikTok ของคุณตุ๊กตาเนี่ยบุญรอด6886เนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะหาว่ามา โฆษณาให้เห็นว่าคุณอ้ำอธิชาติเนี่ยเอามาให้แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่คุณตากลับมาแข็งแรงครับ
เดิน ยกวางเดิน ยกก่อน เก่งนะเนี่ยป้าป๋า เก่งนะเนี่ย ยก
ไม่ว่าไม่ได้
วางเดิน
ได้เหรอพ่อ
ได้ไหมพ่อ โอ้ โหเก่งอ่ะ
อืม
โห คุณสุชาติคุณสุชาติเก่งมากเลยค่ะ เหนื่อยยัง เหนื่อยยังพ่อ เหนื่อยแล้วอ่ะเดินกลับเหนื่อยแล้วเดินกลับไป
ไม่นั่งรถเหรอ
ไม่
เอ้ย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 
เขาเดินไหวบ้านอยู่แค่นี้เอง บ้านเราสีอะไรพ่อบ้านเราสีอะไร บ้านเราสีอะไร สีน้ำเงินเนาะ ยกวางเดินยกวางเดิน ยกวางเดิน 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 ยก วางเดิน ยกวางเดิน
อืมพ่อเดินทุกวันอย่างนี้แจ๋วเลยอะ
โอ้โหพ่อแจ๋วเลยเนี่ย เก่งมากอ่ะ บัวลอยน้ำขิงต้องเข้าแล้วเนี่ยนะพ่อเนาะ นี่บ้านใครพ่อบ้านใคร อันนี้เรียกบ้านสีอะไร น้ำเงินเนาะ ยกวางเดิน ยกวางเหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ